สิบสองแปด
Safety เนาะ เอาแล้วนะ
ครับ โอ้ย ก็สวัสดีครับผมวัยรุ่นรถซิ่ง Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไปสำนัก Modify รถนะครับ แล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของอู่ว่าเขา Modify เครื่องตัวไหนมั่ง แล้วประเภทรถรุ่นไหนมั่ง เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปเลยดีกว่า ไปไปไป ถึงยังนอนี่ถึงแล้วซ้ายมือ เลยเลย เลยเลยครับ เลยเลย โอเค ด้านหลังกัน เลยเลยเลย โอเค ถึงแล้ว ก็ถึงสำนัก Modify เครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆนะครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ก็สำนักของพี่เอจูเนอร์นะครับ พี่เอจูเนอร์สายสาม เดี๋ยว ไปดูถ้วยรางวัลใกล้ๆดีกว่า
ถ้ามันติดก็ลงก็ได้นะพวกไอ้พวกเนี้ย
อ่า อันนี้ ดูดูรอบๆอู่นะ
อยากอยากติดเกาะตัวน้อยไปด้วยอะไรเนี่ยก็ชอบติดเกาะ
ติดติดไปหน่อยเมื่อกี้ชื่อชื่ออะไรเนี่ยพี่
ติดไปหน่อย อาร์ตี้ครับ
นี่เจ้าสำนักปะเนี่ย
เจ้าสำนักเจ้าสำนัก
<laughs> ถือกระบี่ด้วย สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับ ใช่ครับก็เดี๋ยววันนี้จะมีคันนี้มาแนะนำ สำหรับก็จะเป็นเครื่อง เจ็ด เอ อีกเหมือนกันครับพอดีว่าคลิปที่แล้วว่าจะถ่ายรถสองเครื่อง
ครับผม
สอง แซด ใช่ไหมครับแต่ว่าพอดีว่าเนื่องจากเวลามันไม่ทันแล้วก็ฝนมันค่อนข้างที่จะตกนะครับก็แล้วก็บวกกับมันยังไม่ค่ำมากนะครับก็รถที่แรงม้าเยอะๆมากๆก็เลยยังไม่อยากเอาไปเสี่ยงนะครับก็ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาให้ชมเครื่องเครื่อง
ครับ
สอง แซด แล้วกันแต่วันนี้ก็เดี๋ยวลอง เจ็ด เอ พิกัดคันนี้ก็อยู่ที่ สิบสองจุดแปด วินาที
โหแต่เสียง
รถบ้าน
พี่แต่เสียงนี่แน่นมากเลยนะ
ก็ รถวิ่งสิบรถรถวิ่งพิกัด สิบสองอะครับก็พอได้อยู่เกือบสี่ร้อยม้าใช่ครับอันนี้เกือบสี่ร้อยม้า
วิ่งสิบสอง อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะดูว่ามันจะเนียนขนาดไหนนะพี่
ครับผมเดี๋ยวพาไปชม
ครับ <laughs>
เดี๋ยวไปถ่ายใต้ตึกน่าจะสว่างกว่า
ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมนะครับ อ่า วันนี้เราก็อยู่กับพี่เอจูเนอร์สายสามอีกแล้วนะครับ วันนี้มาถ่ายเป็นรถ เป็นรถ เอ อี ตองหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ A ตองหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เอจูเนอร์สายสามเลยดีกว่า พี่เอสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับ
อ่าผม เอ จูเนอร์ นะครับผม
ครับ
ในวงการเขาเรียก เอ จูเนอร์ นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะ
ครับ
มา present ในรถของเจ้า Altis ตัวแรกจริงๆมันคือ Altis ตัวแรกนะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็จะเรียกกัน AE หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
อ่าครับผมเป็นเครื่อง เจ็ด เอ Set Turbo นะครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เริ่มเลยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับ
ได้ครับพี่
ทุกคนเนี่ยอยากรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้โอ้โหเปิดเครื่องมาดีเครื่องมาขนาดนี้อยากรู้แน่นอนรถทำอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ก็รถคันนี้นะครับมี ลูก สี่ เอ จี Supercharge ไซส์เดิม standard นะครับผมก้านซิ่งนะครับมีก้านด้วยนะครับ
ครับ
ข้อเหวี่ยงเดิม balance ทำ clearance ใหม่หมดนะครับผมก็โดยรวมข้างในมีแค่นี้นะครับ ก็ฝาทำ port นะฮะ ฝาทำ port แล้วก็วาล์วเดิมทุกอย่างเดิมสปริงวาล์วเดิมนะครับผม
วาล์วเดิมใช่ไหมพี่
วาล์วเดิมครับวาล์วเดิมคันนี้วาล์วเดิมเลยครับวาล์วเดิม
อืม
cam เดิม
วาล์วเดิมแคมเดิม
ใช่ครับวาล์วเดิม cam เดิมครับจริงๆก็เขาไม่ได้บอกให้ ห้ามห้าม modify อะไรเงี้ยหรอกแต่ว่าของมันไม่มี
ครับ
ของแต่งมันไม่มีแล้วก็ถึงถ้าเราสร้างมาเนี่ยงบประมาณมันจะสูงมาก
อืมครับ
สูงมากนะครับซึ่งโอเคละใน cam step เนี้ยลูกค้าพอใจแล้วเราก็เลยไม่ไปต่อเราก็หยุดแค่ cam step นี้ก็คือ cam เดิมวาล์วเดิมไปได้แน่นอนครับผม
อืม ครับผม ครับ
ก็จะมีประมาณนี้นะครับแปลงจานจ่าย จาก ของเดิมก็เป็น Evo นะครับผมแล้วก็ใช้กล่องเป็นของ เค เค ที
พี่ผมถามหน่อย
ครับ
เครื่องตัวเนี้ย เจ็ด เอ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ถ้าถ้าแบบเดิมๆมาเลยเนี่ยมัน อ่าตัวจุดระเบิดเนี่ยมันเป็นอะไรพี่
จานจ่ายแต่
เป็นจานจ่ายใช่ไหมพี่
มีทั้งจานจ่ายแล้วก็ twin coil ก็คือคอยคู่
อ๋ออย่างแล้วแล้วอย่างอย่างเครื่องเดิมที่ที่ก่อนที่มาอ่า modify อะพี่เป็นมันเป็นจานจ่ายหรือเป็นคอยพี่
อ่ะ เป็น twin coil มาครับของเดิมๆเป็น twin coil มาครับ
อ๋อหอมเดิมคือเครื่องนี้เป็น twin coil
ใช่ครับ
อย่างคลิปที่แล้วใช่ไหมพี่อ่าที่สัมภาษณ์พี่ไปอ่าพี่รับเขาเขาเรียกว่าจากจานจ่ายมาเป็นมา
ใช่ครับ
เป็นคอยใช่ไหม
Direct coil ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็แปลงเหมือนกันอันนี้ก็คือ Direct coil นะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้คอย K อย่างที่เขาใช้ทั่วไปแค่นั้นเองครับ
อืมครับผม
เราเปลี่ยนคอยตัวใหม่นะครับคอยนี้ก็จะเป็นของ Big Box เครื่อง Big Box ของพวกรถยุโรปที่ใช้กันใช่ครับ
ใช่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับถูกต้องครับซึ่งไม่ค่อยเห็นเนาะ
อืม ครับพี่
น่ะไม่ค่อยเห็นแน่นอนครับตัวนี้จะไม่ค่อยได้เห็นกันเพราะไม่ค่อยมีคนใช้แต่ผมใช้
ครับ
ก็ใช้ดีนะใช้ดีใช้ดีครับ
อย่างราคาสูงไหมพี่
ราคาชุดหนึ่งก็ตกสักประมาณ เจ็ดพัน ได้ครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่นะพี่
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ
จับต้องได้
จับต้องได้นะจับต้องได้ครับ
ครับ
เจ็ดพัน กว่าบาทครับโดยประมาณ
พี่แล้วอ่าโทโบนี่เป็นของอะไรนะพี่
อ่า ที ดี ศูนย์หก ยี่สิบ จี ครับทำมาจากพี่แซมเทอร์โบครับ
อืมครับ
เทอร์โบของที่ของที่อู่ผมอะผมจะให้พี่แซมเป็นคนทำให้ทั้งหมดครับ
พี่แซม
แซมที่เขาเรียกกันแซมบางแคครับ
แซมบางแคใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับถ้าถ้าเข้าไป search Facebook ก็ search คำว่าแซมบางแคครับหรือ เอส บี เค ก็จะขึ้นครับผม
ครับผม
สำหรับเทอร์โบต้องที่นี่เลยครับผมไว้ใจที่นี่ที่สุดแล้วครับ
ครับ ครับผมอ่าอันนี้
ถ้อยดีสร้างครับ
ก็ คือคือสร้างเองใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นงาน handmade ขึ้นมาครับ
อ๋อครับ
ลิ้นก็จะเป็นลิ้นไฟฟ้าเหมือนกันครับคันนี้ก็จะเป็นลิ้นไฟฟ้าเจ็ดสิบมิล
อืมคันนี้เป็นลิ้นไฟฟ้าเหรอพี่
ใช่ครับลิ้นไฟฟ้าเจ็ดสิบมิลครับผม ก็คือเราเอากล่องของ เค เค ที มันจะมีกล่องคุมลิ้นครับเราก็เอากล่องคุมลิ้นของ เค เค ที มาใส่เป็น
ครับ
stand ลิ้นนะครับที่เขาเรียกกันนะครับเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ
ครับผม
ก็ แล้วก็ stand เครื่องด้วยกล่อง เค เค ที เหมือนกัน
ครับผม อืมนี่เพื่อนๆดูนะ คือพี่เอเขา เก็บงานได้เขาเรียกว่าอะไรนะผมพูดแบบบ้านๆแล้วกัน เรียบร้อย
ไม่ถึงกับสวยมากแต่เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยพี่เรียบร้อย
ใช่ครับเพราะว่า รถเนี่ยเป็นรถ step ใช้งานครับ เราต้องเน้นในเรื่องของ service ง่ายก่อนอันดับแรก
ครับผม
service ง่ายดูแลง่ายครับ เพราะว่าอย่างเวลาเราจะเช็คมันเป็นรถซิ่งอะครับ มันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ทุกอย่างมัน service ง่าย เข้าอู่ใกล้บ้านได้
ครับผม
เพื่อที่แบบเช็คสายไฟอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยได้ครับเราต้องทำเผื่อไว้เพราะว่าคันนี้ลูกค้าอยู่ไกลมาก
ครับ
ลูกค้าอยู่ศรีสะเกษเลยครับ
เอส่งรถมาให้พี่
ใช่ครับ
ทำถึงสมุทรปราการเลยนะ
ใช่ครับ
อืม สุดยอดพี่ แจ๋วเลยอ๋อหม้อน้ำนี่ก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับหม้อน้ำเป็นปีเนียม
ไอใบใหญ่กว่าเดิมป่ะพี่
ใบใหญ่กว่าครับใบใหญ่กว่าครับสองช่องอะครับ
ใบใหญ่กว่าเดิมนะพี่
ที่เขาเรียกกันสองช่องสองช่องครับประมาณนี้ครับ
อืมครับผม นี่เพื่อนๆดู สุดยอด ผมผมไม่ได้อวยนะ คือดูจากงานที่พี่ทำแล้วมันก็เรียบร้อย สะอาดเรียบร้อยนะ
ก็
ประมาณนี้พี่
ที่ผมก็จะเน้นประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมเป็นคนสไตล์ประมาณนี้ ที่งานที่อู่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะทำช้าในแต่ละคันกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานิดนึง
ครับผม
เพราะว่าเราเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่ครับ มันไอรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นอะไรที่ทำนานมากเลย
ครับ
ถ้าประกอบเครื่องกันจริงๆไม่เกินอาทิตย์ก็เสร็จแล้วครับ
พี่เอครับผมถามอย่างหนึ่งทำไมต้องเป็นบอนี่ดีพี่ เนี่ย
อันดับแรกเลยคือมันไม่แรง คนเขาบอกว่า เอ อี แม่งคือแท็กซี่ เอ อี Altis อะไรพวกเนี้ยเอ้ยรถแท็กซี่โอ้แท็กซี่แม่งไม่แรงหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
ผมก็เลยชอบ ผมเป็นคนที่ชอบแหวกแนวจากเขาครับ
ครับผม แต่ก็คือถ้าดูแบบรอบนอกก็คือรถเป็นบ้าน
ใช่ครับ
ที่พี่ส่งให้ลูกค้าเท่าไหร่พี่
สิบสองแปด ครับ ล่าสุดเลยนะครับ
สี่ร้อยสองเมตรใช่ไหมพี่อ๋อครับ
ใช่ครับสนามคลองห้าครับ
อืมครับผม
ส่งเวลาไปสิบสองจุดแปด วิ อันนั้นก็คือตอนที่เป็นถ้อยดีเดิมนะ
ครับผม
อันนี้พอลูกค้าเห็นเวลาแล้ว ลูกค้าก็เลยมา up step ถ้อยดีใหม่ แต่พอดีว่ามันติดโควิดอยู่ ก็เลยสนามก็ปิด ก็เลยยังไม่ไม่ได้ส่งเวลาครับ ก็เดี๋ยวรอดูเวลาอีกทีนึง
อ๋อ
ก็ใจตั้งไว้สัก สิบสองห้า
มันอาจจะขยับมันลงมาหน่อยอย่างเงี้ยพี่
ก็หวังไว้พอสมควรครับ ก็สามจุดก็ถือว่าเยอะครับ
ครับ
หวังไว้ สิบสองห้า แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะดีกว่าเดิมครับ
ครับผม
เพราะของเดิม สิบสองแปด
ครับพี่เอ ก็วันนี้ก็ขอเน้นเป็นเครื่องยนต์ละกัน เพราะว่าพี่เอคือ modify เครื่อง
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเสริมอย่างอื่นด้วยดีกว่า ช่วงช่วงล่างเนี่ยพี่ ช่วงล่างโช้คล้อยางเนี่ยพี่พี่เซ็ตด้วยไหมพี่
อันนี้เดิม
เดิมใช่ไหมพี่
เดิมอัดน้ำมันนิดหน่อยเองครับ ให้เลยครับ
โช้คเดิมเหรอพี่
ใช่ครับพอดีโช้คเดิมครับ
โอ้แล้ว feel มันเป็นไงพี่
feel เหรอ มันก็ก็พูดตรงๆนะครับ มันมันจะเทียบกับรถซิ่งไม่ได้อยู่แล้ว มันจะเทียบกับโช้คซิ่งไม่ได้เลยนะครับ ยังไงโช้คซิ่ง feel มันดีกว่าอยู่แล้ว แต่วันเนี้ยคือลูกค้าเนี่ยเอาตังมาลงกับเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้น
อืมครับผม
เราก็เลยต้องจัดงบประมาณให้มันพอดี เอาให้มันพอแบบ เฮ้ยส่งเวลาได้
ครับ
ส่งเวลาได้ลูกค้าใช้งานได้จริง
ครับ
นะไม่แข็งมากครับ ก็นิ่มๆ แต่ว่าขับถนนก็ถ้าซัดเต็มๆก็จะเลื้อยๆนิดนึง
อืมเดี๋ยวผมขอไปลองนั่งดูสักรอบได้ไหมพี่
ได้ครับ
ว่าอารมณ์มันประมาณไหนนะ
ได้ครับ เตรียม
วันนี้จะร้องกรี๊ดหรือเปล่าไม่รู้อะ
โอ้คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ รถสเต็ปรถบ้านๆก็คงไม่ขนาด
<laughs> คันนี้กี่ร้อยม้าพี่
คันนี้เกือบสี่ร้อยครับ แต่ torque ห้าร้อยนะครับปลาสามร้อยแปดสิบม้าครับ
สามร้อยแปดสิบม้านี่
ใช่ครับ
มันมันคือหน้าตาแบบบ้านๆเลยนะพี่นะ ไปเดี๋ยวไปนั่งรถกันดีกว่าพี่
ได้ครับ
ว่าอารมณ์จะประมาณไหนนะ
ครับผม
ครับครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลอง feel รถดูนะครับว่า จะสนุกและแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวให้พี่เอพาไป test นะครับ พร้อมแล้วครับพี่เอ โอเค เดี๋ยวไปลอง feel รถเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่เอ test ให้ดูนะ
รถมันจะออกตัวมันก็จะกระเด้ากระเด้านิดนึงครับคัน โอ เอส สองแผ่นคันนี้ เป็น โอ เอส Twin Plate มันก็ไม่ไม่ได้กระเด้ามากครับก็ปกติครับถ้าคนขับเป็นก็จะปกตินะครับ
ครับ ขับเอง จูนเอง
ใช่ครับ
ลองรถเอง ครบเลยนะพี่
ถูกต้องแล้วครบเลยครับ
คือลูกค้ากำเงินมาอย่างเดียว
ใช่ลูกค้ากำเงินอย่างเดียวครับ
อยากได้เท่าไหร่ก็มาคุยกับพี่เอเขา
ใช่ วอร์มรถก่อนเครื่องมันเย็นอยู่ครับ
ครับ ผมพร้อมแล้วพี่
โอเคครับ โอเคโอเค
แต่มัน feel มันสนุกมากเลยพี่
ใช่ครับเป็นรถที่ขับสนุกอะครับผมทำก็จะประมาณนี้ก็คือตอบโจทย์ลูกค้าดีกว่านะครับบางคนก็ชอบท้ายแรงนะครับท้ายแรงเราก็จะเอาแรง torque ลงนิดนึงเพราะถ้าขยับ
ครับ
torque ลงแรงม้ามันจะขึ้นครับ
ครับ
นะเพราะว่า ม้ากับ torque เนี่ยถ้า torque ล้นม้าเนี่ยก็แสดงว่าท่อโข่งไอเสียเรามันอั้นไปนะครับเราก็ต้องเพิ่มโข่งเบอร์เสียขึ้นมานะครับเพื่อให้มัน torque มันเยอะรอบท้ายมัน flow ได้นะครับ
ครับ
เอานะ
พร้อมครับพี่
ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับมีรถมาโอเค ขอเปิดไฟผ่าหมากไว้หน่อย safety เนาะ
ครับ
เอาแล้วนะ
ครับ โอ้โห
เป็นไงฮะ
นี่ถ้าเกิดคนขับไม่เก่งนี่ผมว่ามีฉก
ใช่ใช่ครับโฉกครับผมต้องเก่งพวงมาลัยรอ
ขึ้นขึ้นไปแล้วล่ะ โอ้ย โอ้ย แจ๋วเลยพี่
เป็นไง พอนะ <laughs> ผมก็เสียวเหมือนกัน
วัน วันวันนี้วันนี้ผมว่าผมจะไม่ร้องแล้วเนี่ยร้อง อุตส่าห์กั้นไว้แล้วนะ <laughs> ยังมีหลุดจะมีโอ้ย
อย่าว่า อย่าอย่าอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่คนนั่งเสียวนะครับ ผมก็เสียวนะครับเก่งๆอยู่ฮะ
สุดยอดมากวันนี้ โอ้โห
เป็นไงพลังแท็กซี่อ่าที่เขาเรียกกันนะพลังแท็กซี่ <laughs> เนี่ยครับเครื่อง เจ็ด เอ แต่ถ้าเป็น สี่ เอ จี ฝาลายครับมันจะแรงกว่านี้เยอะเลยครับ
สี่ เอ จี ฝาลาย
ใช่ครับผม แต่ว่าพอดีว่า เราผมเป็นคนที่ชอบ เครื่องอะไรที่มันไม่แรงแล้วเราพยายามทำให้มันแรงอะครับแต่ถ้าถามว่าในงบเท่ากันเลยนะในงบเท่ากันเลยสมมติว่ามีงบแสนหนึ่งนะครับสมมติว่ามีงบต่ำแสนหนึ่ง
ครับผม
สี่ เอ จี ฝาลายกับ สี่ เอ จี เอ่อ สี่ เอ เอฟ อี อะไรแรงกว่ากันยกให้ สี่ เอ จี ฝาลายเลยครับ สี่ เอ จี ฝาลายแรงกว่าแน่นอนครับ
ทำไมก็ต้องเรียก สี่ เอ จี ฝาลายพี่
อ่ามันเป็นแคมคู่ครับมันเป็นแคมแยกแล้วมันอยู่ในพวกเอ่อ AE เก้าสิบสอง ที่เป็นตัวนอกแล้วก็จะเป็นในเรื่องของขับหลังแล้วก็จะมีอีกตัวนึงที่เป็นขับหลังครับ
อ๋อครับ
ใช่ อันนั้นของแต่งก็จะมีด้วยแล้วก็เรื่อง
โอ้
port เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยของเขาจะดีกว่าเยอะครับ
ครับ
อ่าในของ สี่ เอ จี ฝาลายครับ
เครื่องเครื่องเก่าจริงแต่มาทำแล้วมันเครื่องใหม่ๆก็อายเหมือนกันนะพี่
ก็ได้อยู่นะ
<laughs> ผมการันตีเลยเฟี้ยวจริงเนียนจริง ใช้ได้พี่
ก็กลับรถ step บ้านๆก็วิ่งพิกัด สิบสอง แปด ก็พอได้ครับก็ถือว่าเร็วครับอย่าใช้คำว่าแรงครับต้องใช้คำว่าเร็วดีกว่าอ่าเพราะรถมันลงตัวพอดีครับ
ครับ ครับ
ไม่แน่ถ้าถ้าผมทำแรงม้าสักสี่ร้อยห้าสิบรถมันอาจจะเวลาถอยก็ได้อ่า แต่พอดีว่าผมไล่รถมาเวทเนี้ยมันจะวิ่งได้ประมาณนี้อยู่แล้วครับ
ครับพี่ ก็ แต่มันมันดีนะผม ผมกั้นนะเมื่อกี้ผมอุตส่าห์ไม่ร้องอะพอพอไปไปเมื่อกี้มันโอ้ออก
อ่าใช่ใช่รถมันเริ่มนิดนึงครับก็เมื่อกี้ก็ที่ผมเฉลืองดูไม้ก็จมไปแล้วครับสองร้อยยี่สิบแล้วครับ
มัน โหแต่แต่ปลายมันก็เดินอีกนะพี่
ใช่ครับปลายมันลึกครับ คันนี้ top speed อยู่สองร้อยหกสิบอะครับที่ผมเคยยัดเต็มๆเลยครับ
สองร้อยหกสิบเลยพี่
ใช่ครับสองร้อยหกสิบครับ แต่เกียร์มันหมดแล้วนะครับคือเกียร์มันหมดแล้วก็คือรอบเจ็ดพันรอบตัดตึ้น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 แล้วเกียร์ห้าครับมันได้อยู่แค่นั้น
อ๋อ พี่เอ็น ผมสอบถามหน่อยเกียร์ในเกียร์เดิมป่ะพี่
ไม่ครับมีการเรียงอัตราทดใหม่ครับ
อ๋อ
เฟืองแต่ใช้เฟืองเดิมครับสับรุ่นนู้นรุ่นนี้มาใส่อะย้ำอะย้ำเอาง่ายๆ
ครับพี่
อ่าย้ำอัตราทดมาใส่อะครับ
ครับ
อ่า ไปเลยจ้า
อ๋อเดี๋ยวเราขึ้นนี่ไงพี่
ใช่ครับ ขึ้นฝั่งนี้ครับ เพราะตรงนู้นมันจะตัดเขาเกินไปครับอันตรายครับเผื่อรถมาเร็ว
อ๋อครับ ครับ พี่เอพาไปลอง feel รถแล้ว สามร้อยเท่าไหร่ครับพี่สามร้อยม้า
สามร้อยแปดสิบมาครับ
สามร้อยแปดสิบม้า
ใช่ครับ torque ห้าร้อยครับ
ส่งเวลาให้ลูกค้าเท่าไหร่ครับพี่
สิบสองแปดครับ
สิบสองแปด
เดี๋ยวอาจจะส่งเร็วกว่านี้ครับ เพราะว่านี้เพิ่งเปลี่ยนท่อดีสิบสองแปดแล้วท่อดีเดิมนะ
ครับผม
อ่า ท่อดีเดิมลิ้นเดิมด้วย
สิบ สิบสองแปดท่อไอดีเดิมแต่นี้เปลี่ยนท่อร่วมไอดีใหม่แล้ว
ลิ้นเดิม ใช่ครับ แล้วก็ลิ้นเจ็ดสิบมิลครับ
อืมครับผมก็พี่เอมีอะไรฝากกับเพื่อนๆที่ดูอยู่ไหมครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า AE หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานที่อู่ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ชื่อ Facebook นะครับ ชื่อพิพัฒน์พรสมบัติไพบูลย์นะครับ หรือตอนนี้ผมตั้ง Facebook อีกชื่อหนึ่งไปแล้ว เพราะว่า Facebook เก่าเนี่ยชื่อเต็มนะครับ ก็คือ เอ จูนเนอร์ นะครับ มันก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับผมใช้ทั้งสองเฟซก็คือเฟซจริงทั้งสองเฟซนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เบอร์โทร
ครับผม
ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับก็ใครที่
ครับ ครับผม
ชื่นชอบรถ เอ อี หรือว่า Toyota อยากทำก็มาได้ครับ รับทำหมดครับ รถซิ่งไม่ว่าจะเป็นช่วงลงช่วงล่างก็รับนะครับ
ครับผมวันนี้ก็วัยรุ่นรถซิ่งก็ขอบคุณพี่เอจูเนอร์สายสาม
ครับผม
นะครับที่ให้มาถ่ายแล้วก็ไปลองนั่ง feel รถเป็นยังไงครับก็
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ